สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JTN และยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Minecraft Survival อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่ด้วยนะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับเราในห้องใต้ดินนะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึง หลังจาก EP ที่แล้วที่เราได้ไปเก็บไอ้บล็อกดำๆมาทุกคน ตอนนี้พวกเราก็จะเอามันมาสร้างเป็นประตูนรกนะ ว่าแต่ในนรกมันมีอะไรอะทุกคน ทำไมทุกคนถึงชอบไปกันวะ ช่วยบอกเราหน่อย มันจะมีสัตว์ร้ายไหมวะถ้าเราไป แล้วมันจะมีผีหลอกไหมวะทุกคนว้าย พูดแล้วก็ขนลุกขนพองว่ะทุกคน ไอเราก็ไม่เคยไป แค่คิดนี่ก็ว้าวุ่นเลย หรือเราจะไปกันเลยที่รัก เฮ้ย ไปไม่ได้เลยที่รัก เพราะว่าเราจะต้องไปไอ้นี่ก่อน เราตั้งใจว่าเราจะไปบุกไอ้ตัวร้ายก่อนนะทุกคน แหมมันซ่ามากเลยนะ คือ มันมาบุกเราถึงบ้านเลยอะทุกคน เสร็จแล้วเหรอ เย้ เสร็จแล้วทุกคน ประตูนรกของเรา ว้าว งานนี้เราก็เลยจะไม่ยอมนะทุกคน ไปเราไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เราขอมาแยก ชุดเกราะของเราก่อน
มันดูได้เหรอ
เราจะแยกเฉพาะชุดเกราะของเราเอาไว้แบบนี้แล้วกันนะ จะใส่ทีนี่คือหาตาเหลือกเลยหาไม่เจอ โอเค ทีนี้ เราก็จะมีชุดเกราะทอง แล้วนะทุกคน มีครบเลย ทั้งกางเกง ทั้งหมวก ทั้งเสื้อ แต่ว่าชุดเพชรเราไม่พอ เอาไว้ก่อนไม่เป็นไร
โอเค
เราก็จะวางโต๊ะคราฟไว้สักอันนึง นี่ เอาล่ะทีนี้เราก็จะมาทำประตูสักหน่อยปิดไว้เพื่อกันไม่ให้อะไรออกมาจากนรกนะทุกคน แฟนเราบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรออกมาจากนรกไม่รู้โกหกเราอีกหรือเปล่า เชื่อไม่ค่อยจะได้นะทุกคน โอเค ทีนี้ก็ใส่ประตูให้สวยงาม นี่ เรียบร้อยดี ว้าว ตัวเองรื้อหนังสือของตัวเองไปวางไว้ที่อื่นเลยนู่นน่ะเขาทำตรงโน้นน่ะมุมมืดๆไว้ให้แล้วอ่ะ วางเกะกะจนไม่มีที่จะเดินน่ะทุกคน ผู้ชายก็อย่างนี้แล้วนะ ไม่ค่อยเก็บของให้เรียบร้อยเหมือนผู้หญิงเลย อันนี้เราเจาะจงเฉพาะแฟนเรานะทุกคน เอาชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้
อืม
นะไป ชั้นหนึ่งอยู่ชิดๆเลย
มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมตรงนั้นมันถึงจะตีบวกได้ดี
โอเค โอเค ขึ้นวางขึ้นไปอีกเลย
อืม
วางขึ้นโอเคทีนี้ก็วางข้างบนต่อมา โอเค วางต่อไปแล้วก็ทำเหมือนชั้นนี้
อือฮึ
อ่าฮะเหลือไหม
เหลืออันเดียวครับ
เหลืออันเดียวใช่ไหม
อืม
เหลืออันเดียวก็ วางตรงไหนก็ได้ถ้าเหลืออันเดียว
อือฮึ
โอเค ทีนี้ก็วาง อันนั้นอะเออเดี๋ยวตรงกลาง
อ่า
โอเคเป็นไง
อ่า
มันจะได้ดูไม่รกตัวเองก็ไปวางอย่างนั้นมันก็ดูรก โอเค ไปตีบวกอาวุธกันเถอะ
โอเค ได้ครับถอดชุดออกมาก่อนถ้าจะตีบวกชุดเชือก
แล้วเขาขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอ่ะเนี่ยชุดเขาอยู่ในเนี้ย
ใช่
มีชุดทองด้วยนะเตียงเอาไหม
โอเคครับผม
งั้นเขาเอาเสื้อเพชรละกัน แล้วก็กางเกงทองตัวเองก็เอาเสื้อเพชรกับกางเกงทองไป
ไม่ครับ
เอ้ยไม่ใช่กางเกงเพชรไป
ไม่แต่เอาเกงเพชรด้วย
อ่ะ
ใช่ นั่นแหละแค่นั้นนะฮะ
เอาหมวกด้วยเอาหมวกก่อน หมวกตัวเองอะหมวกตัวเองจะเอาเหล็กหรือว่า
ใช่ครับเอาเหล็กครับผม
ทอง เอาเหล็กหรือทอง
เอาทองผมเอาทอง
โอเค โอ้โห ดูสิ เอ้า
เอา
<laughs> หมวกหายมาแล้ว โอเค ว้าว
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวใช่
นี่คือรวมมิตรชุดเลยใช่ไหมเนี่ย ไปเขายังไม่ใส่ ยังไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่ไปตีบวก
โอเค
ตีบวก
มันต้องไปตีบวกก่อนใช่ไหม
ใช่ตีบวกไม่ได้นะครับตีบวกหายหมดแล้ว
โอเค อ่าฮะเขาเก็บเอาเลยไหม
เก็บมาเลย
ชุบโอเค ทีนี้ก็
นั่นแหละคลิกเข้าได้เลย
คลิกเข้าในนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็ เอาเสื้อเข้าไปก่อน
ใช่ครับ
ทีนี้ก็มาอ่านก่อนซิมันได้อะไร
ใช่ป้องกันหนึ่งไม่ค่อยดี
อันที่สองอ่ะ
ป้องกันสอง
อันที่สามอ่ะ
อ๋อที่สามดีกว่า
อันที่สามใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่ลาพีชช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็กดอันที่สามเลยเนาะ
ใช่ ไหนดูซิได้อะไรได้มาแล้วนะ
ไหน นี่เหรอ
เนี่ยใช่
แล้วกดออกเลยเหรอหรือกดดู
คลิกดูก่อนดิ
กดดู
โอ้โหเอ๊ะเสียงอะไรวะ มันตีกันเหรอชาวบ้านแอ๊กของมัน
แล้วลาพีชต้องเอาออกมาไหม
ไม่ต้องออกมาครับผม
งั้น
ตีบวกอันต่อไปได้เลย
ก็เอากางเกงใส่เลยนะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเรา ก็อ่านไม่ได้สิ มันก็ต้องเอาลาพีชออกมาก่อนเราถึงจะอ่านได้
เออใช่ใช่เอาละพี่นำมาก่อน ใช่เอาละพี่นำมาก่อน
แล้วก็กางเกงเข้าไป
อือหือ
อันนี้อะไรป้องกันนาง
ป้องกัน
ป้องกันนาง ทนธนู
เออใช่ใช่
ไอตัวนั้น
มันยิงธนูนะ
ไอตัวร้ายมันยิงธนู
ใช่เอามาเลยฮะ
ใส่เลย อันที่สามเนาะ
มาครับ
โอเค เอาออกมาเลยทุกคน
โอ้ได้คงทนสองด้วย
โอ้ได้คงทนด้วย ได้คงทนด้วยว่ะ
โอ้โห ไหนดูเร็วเต็งที่เร็วเท่าไหร่แล้วมัน
เอาไหนดูตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยว19แล้วได้อยู่ฮะ
โอเค เอ๊ะ เอาไปใส่ดาบดีกว่าไหม
อยากต้องใส่ดาบเพชรเท่านั้นเต็งไม่มีดาบเพชรใช่ไหม
อ้าวเหรอเขาไม่มีดาบเพชร
ใช่ฮะ
เอองั้นก็เอาหมวกก็ได้เนาะ
ก็ได้ครับ
โอเค เอาหมวกเข้าไปสิ ป้องกัน ทนธนูอีกแล้ว
เอามาเลยฮะทนธนู
ทนธนูเลยเนาะ โอเคเราจะเลือกทนธนูนะทุกคน
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวร้ายอ่ะมันยิงธนู
Pillager
เอา
ก็ได้ยินเสียง Pillager ห้องนะ
เอาออกมาดีปะ โอเค
เอาดาบเอ้ยดาบเหล็กไปตีบวกก็ได้ปะ
เอาดาบเหล็กไปตีบวกด้วยนะ
ใช่เอาดาบเหล็กดีกว่า
เอาดาบเหล็กด้วยนะทุกคน
มันจะได้ตีโหดขึ้นนะฮะ
เอาอันที่มัน
อันนั้นแหละใช่นั่นแหละ
เต็มๆอันนี้เหรอ
ใช่นะตีบวกไป
ชึบ
ดูสิความคมเลย
ความคมหนึ่งสังหารแมงมุมโอ้ยเอา ความคมสอง
ใช่เอาของผมสอง
เอาความคมเนาะเฉาะทีเดียวนี่คืออ่ะอันไหนอ่ะ
ใช่ อันที่สามค่ะ
เย้อันที่สามทุกคน
โอ้ได้เผาไหม้เลยโอ
เผาไหม้ด้วยอุ้้ย อะไรจะดีขนาดนี้
ถ้าเตงตีพวกไก่พวกหมูอะไรพวกนี้มันจะเผาเนื้อมันจะเผาให้เองเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยจริงดิ แล้วถ้าไปตีไอ้ตัวร้ายอ่ะ
ก็มันก็จะติดไฟ
เฮ้ยเตรียมตัวได้เลยไอ้ตัวร้าย งานนี้แหละฉันจะไปถลกหนังแก ทีนี้เราก็จะใส่เสื้อนะทุกคนใส่ยังไงวะ ใส่เสื้อยังไงวะที่รัก ไม่ใช่ โอเค
โอเค
เราใส่เสื้อแล้วทีนี้เราก็จะใส่หมวกนะทุกคนจากนั้นก็จะใส่กางเกง โอเค
โอเค
ว้าวนี่มันดีจริงๆเลยให้เดี๋ยวถือดาบก่อน โอ้โหความคมสองเผาไหม้หนึ่งเป็นไง
โอ้ยเผาไหม้ แรงแรง
แค่นี้ก็เหลือแล้วทุกคนเอ้ยไป เราไปเอาคืนมันดีกว่า
โอเคครับ
ไปกันทุกคน
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปยังไม่ได้เขายังใช้โล่ไม่เป็นเลย
วิธีใช้โล่เต็งต้องกดย่อลงเห็นไหม
โอเค
กดย่อจะเป็นการใช้โล่
มันก็จะไม่ตีโดนเราใช่ไหม
ใช่
งั้นเราก็ต้องกดย่อแล้วก็ต่อสู้กับมันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลเหมือนจาวาหรือเปล่าต้องลองดูก่อนใช่
เอาเหรอ มันจะไม่ช้าหรอวะไหนดูสิ แล้วก็ตีมันเหรอ มันไม่ช้าหรอกมั้ง
ไม่ตอนตี
โอ้โห
ตอนตีจะใช้โล่ไม่ได้ใช่
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
มันสลับกันเวลาเดินเข้าไปหามันไง
อ๋อ
ปึ้งปึ้งพอเราโจมตีแล้วก็มันจะกดโล่ลง
เหรอ
ใช่ ก็ดีอยู่ฮะเชื่อเขาดีอยู่
ถ้ามันจะตีเราเราก็กดย่อลง
ใช่ฮะ
แล้วทีนี้พอเราจะตีมันใช่ไหมเราก็กดย่อคืนแล้วก็ไปตีมัน
ไม่ต้องกดย่อตีได้เลย
เอาตีได้เลย
แต่โล่มันจะไม่ทำงานในตอนนั้น
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องไปกันเลย
ไปเลยครับ จะไม่มีการนอนเด็ดขาดขึ้นมาสักตัวให้ตัวไหนก็ได้
แม่ของเขาตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนก็ได้ขึ้นมาเลย ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละใช่พร้อมใช่ไหมพร้อมอยู่แล้ว
ของเขาตัวไหนวะตัวนี้ใช่ไหม พร้อมไหม โอเค ไปกันถลกหนังมันเลยนะที่รัก แวบแวบ
ลิบังอาจจะมาซ่ากับพวกข้า
กระโดดข้ามกำแพงแล้ว
โอเค ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงรังไอ้พวกตัวร้ายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาม้าไปเก็บก่อนดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมันจะมาทำร้ายม้าเราไว้ เฮ้ยซอมบี้วะทุกคน
เราขี่ม้าชนมันได้ไหม อันนี้ นะ สับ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 นี่โอ้ขี่ม้าฆ่ามันก็ได้นี่หว่า
เราจะมัดม้าไว้ตรงกลางแจ้งแบบนี้เลยนะทุกคน เอาให้พวกมันเห็นไปเลยว่าพวกเราเนี่ยได้มาแล้วนะ งานนี้นี่บอกเลยนี่เกิดกันแทบไม่ทันเลยนะสำหรับไอ้เจ้าอะไรนะออฟโพสใช่ไหม เดี๋ยว ขอวางของก่อนได้ไหมทุกคน คือตอนที่เรามาเราได้เจอกับหมู่บ้านนะ เอาของมาไว้ก่อนเผื่อเราเป็นอะไรขึ้นมา ของจะไม่หายใช่ไหม
นี่เราไปเอ้า
โอ้ shit
นี่คอพับเลยเป็นปู่โสมเขาเฝ้าทรัพย์เลยเป็นไง เฝ้าไปเลยนะเฝ้าม้าเฝ้ากล่องให้ด้วย โอเคเขากินข้าวก่อนนะทุกคน
ไป
เตรียมพร้อมไหม
เอาแล้วครับ
มันจะมีกี่ตัวปะ
ดูสิครับ
แต่มันมืดมากเลยอะนี่มาเจอดาบคมสองเผาไหม้หนึ่งเป็นไง ฉันจำไม่เคยลืมเลยนะวันนั้นแกไปทำอะไรพวกฉันเจ๊ skeleton ล่ะ เลยฉันไม่กลัวแกหรอกฉันจะฆ่าแก นี่แน่นี่แน่เอ้ยตีไม่โดนนี่
ระวังนะระวังระวัง
มาเลยมาสู้กับข้าสิ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มาเลยไอ้พวกวายร้ายนี่มันขังอะไรไว้อะ ไอ้นั่นน่ะเป็นสีเงินเงินน่ะเอ้ยไม่ใช่สีฟ้า ไม่รู้ว่าซ้ายมือ นั่นน่ะข้างหน้าเองเลยมันขังอะไรไว้ก็ไม่รู้
วันนี้แหละฉันจะล้างเผ่าพันธุ์พวกแก เตรียมนับศพได้เลย
เลยข้ามน้ำมาเลยเราจะไม่บุกนะที่รักเราจะให้มันข้ามน้ำมา
ดู
เอาเราก็ฆ่าสิเนี่ยมันไม่กลัวเราหรอก มาสิเว้ย มาสิวะ แหม มาแล้วหนึ่งตัว ฉันจัดการพวกแกไปแล้วนะสองตัว
ระวัง
ขอเลยนะเฮ้ยโอ้ยจะตายแล้วว่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆฉันสิ วันนั้นแกกล้าใช่ไหมฉันจำแกได้ เรียบร้อยแล้วทุกคนจัดการไปสามเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มันขังอะไรวะ
ไปดูใช่
ไม่ไอ้ตรงนั้นน่ะมีไอ้ตรงนั้นน่ะมีอันนั้น โอ้โห23เลือด23ลดไป19
หลังมาสองคนอย่าง
มาดีมาดี มันเดินมา
ไม่รู้อะไรอะไร ไม่มีคนข้างหลัง
ไม่เป็นไร เหลือเท่าไหร่โอ้โห24เหลือ15 24เหลือ15โอ้โห มาดีวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว ขนาดนั้นแต่มันมีคนตุ๋ยหลัง
ดูเลย
ไม่ใช่แค่ตัวร้ายนะตุ๋ยหลังทั้งซอมบี้ skeleton นุ่น
นี่ซอมบี้
creeper อยู่ตรงไหนเห็นไหม
ซอมบี้ที่มันเก่งมาก
เหรอ มีกี่ตัวเลยอะ
เราไม่รู้วิธีจับมัน
อะไร เฮ้ยเราจัดการไปได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
หัวไม่ได้
หัวเลือดลด18มาดิที่ใช้กันไป อะไรมันตุ๋ยหลังวะ ตรงนี้เหรอ
นี่มันไม่ มีหัวที่รักจัดการมัน จัดการมัน ถือสองล่องเท่งไปเลยบุกแกแล้วนะทีนี้ อุ้ยมีเหาะสิวะ เนี่ยอะไรกระเด็นเข้าเขาอ่ะ มา มา มาดิเลยหนีไปไหนหนีไปไหน มาแค่นี้ต้องสะสางกันหน่อยสิ สะสางกันหน่อยสะสางกันหน่อย
ไม่ได้กินหมู่บ้านเลยอ่ะ
ปล้นหมู่บ้านต่อเลยนะทุกคน
เดี๋ยวต้องเพิ่มไม่ใช่นี้ก่อน
อุ้ยไอ้นั่นตัวนึงอยู่นั่นตัวนึง ทำไมวะ
เราฆ่าไปเยอะแล้วนะ
โอเคไปเราขึ้นข้างบนดีกว่า มาเลยที่รัก
ได้
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันขังอะไรไว้นะ
หางวอลเลอร์อะไรวอลเลอร์นี่แหละมันไม่รู้ว่ามันกัดยังไงอะไรนะอะไร
ไปกันทุกคน
เขาบอกว่าที่
ไป อุ้ย นี่คอหักคอหัก
มานะ
ไป
ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว
กี่ชั้นน่ะ
หลายชั้นอยู่นะ บนนี้มีตัวนึง
ถามเลย เรียบร้อยคอพับคอพับ
เปิดกล่องเลยพี่เปิดกล่องได้
ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง
มีกล่อง
อุ้ยมีน้ำยาอะไรอ่ะ
มันใหญ่ไม่ใช่ไหม
เหรอเฮ้ยธนูด้วยเนี่ยเต็งยิงธนูเป็นอ่ะแต่เขายิงไม่เป็น
โอเคครับนี่จะไปเผาดีกว่า
ไปเราไปปล่อยตัวประกันดีกว่าทุกคน
นี่ลงมา
โดดลงเลย แวบปุ้มโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดีปะ โอเค
อันนี้
ไป
ไม่ได้ของมันจับอะไร
เราไปปล่อยตัวประกันดีกว่ามันขังอะไรไว้เอ้ยมันจะฆ่าเราไหมอ่ะ
ไม่ครับตัวนี้มัน ใส่ดีอยู่แล้ว
เอาเหรอมันนิสัยดีเหรอ โอเคแฟนเราบอกนิสัยดีนะทุกคนไปเอาไหม เอาไหม นี่ตีหมดเลยว้าวกลับสู่คืนธรรมชาตินะ เฮ้ยมันน่ารักว่ะ
มันมีคำว่ากดก็กดอะไรเนี่ย
กดอะไรอ่ะ กดเหรอ
ใช่ให้เราไปกดดู
ลองกดตามสิ มันให้ทำอะไรอันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะทุกคน
นี่ไงเขาให้
มันมีให้กดด้วย
เขากดแล้วเขามันให้มันถือของ
เหรอ
ใช่มันถือเนื้อเข้าไปแล้ว
แล้วมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราไหมอ่ะ
มันเป็นอะไร
แล้วให้มันถือแล้วอ่ะ
มันเป็นอะไรสั่งมา
ไหนๆลองเดินมาสิมันจะเดินตามไหมมา
เดี๋ยวไว้ตอนนั้นยิงหลัง
ใช่ไหม นี่มาดิมาดิยิงหัว
เดี๋ยว
มับ
ไปแล้ว
มับมับมับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อย กินข้าวก่อนหิวข้าว เฮ้ยทำไมไม่ติดสัญลักษณ์ไอ้โจมตีวะ
ใช่ ใช่ฮะไม่ติดแล้ว
เราอุตส่าห์มาเพื่อ
อันนี้เกิดแล้ว
อะเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงเลยเนี่ยมันมาตามตัวเองนั่นน่ะเฮ้ยตัวเองระวังระวัง
ใช่ไหมฮะ อย่ามาตอนนี้ไม่ทัน
มันจะโดนอันนั้นนะ เฮ้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองเลยอะ
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยทุกคนดีมากเลยอะ เรียบร้อยไปเราไปดูหมู่บ้านกันก่อน
โอเคเราก็หมู่บ้านเลยว่ะ
ไปเราไปปล้นหมู่บ้านกัน
ได้มันตามเข้ามาเลยว่ะ
ใช่ ว้าวนี่เราได้สัตว์เลี้ยงใหม่แล้ว ไหนชาวบ้านทำอะไรน่ะ บีทรูทป่ะ
เดี๋ยวเวลาขโมยบีทรูทเก็บเลย
ขอหน่อยนะ เอาเลยที่รักจัดการเลยเขาขอแล้ว
บีทรูทมันเป็นบีทรูทเรื่อยๆได้
<laughs> เอาเหรอ
ใช่
แล้วก็ไปปลูกไง
ทีนี้เราบอกอะไรได้เป็นอะไรแต่เขาไม่ใช่อะไรครับ
อ๋อ
ไอ้ที่มันถือธงมันจะได้
ถ้าเราฆ่าไอ้ตัวที่ถือธงมันถึงจะติดเอ้ยไอ้ตัวนี้ยังตามอยู่เลย
ใช่ เตรียมบวกฮะ
มาแล้วทุกคน
โอ้
เฮ้ยแต่ว่าเราต้องออกจากหมู่บ้านก่อนไหมแต่มันฆ่าหมู่บ้านฆ่าชาวบ้าน
ไม่มันจะบุกทางหมู่บ้านฮะเราบุกออกจากหมู่บ้านไม่ได้
โอเค เต็งอยู่ไหนวะ โอเคติดสถานะแล้วทุกคน โอ้แม่เจ้า กี่ตัวมาเนี่ยกี่ตัวไหวไหม ที่เต็งมีธนูไหมยิงมันเลย นี่ไงมา
ก็
มันหาทางลงไม่ได้ว่ะ ถ้ามันจะยิงเรานี้เราไหมจากนี้เราไหมตัวเราไหม โอเคมันเลยรักมันอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร ที่ลงมา มาเลยมาเลยเอาเลยสกอร์เต็มหมดเอามันวิ่งไปทำหมด มาเลยมันมีตัวมา ยิงไว้ ยิงเลยรักมันจะตายละ อุ้ยตายเลยตอนนั้นน่ะเอาอีกตัวนึงดิอุ้ยนี่เราได้พื้นที่แบบว่า มันเสียเปรียบเรามากเลยเรียบร้อยครับผม หักมัน ตัวเองอยู่ไหน นั่นแหละนั่นแหละมันโอ้ยนี่มันตก
นะ
ว้าวปากกาเดีย เราชนะว้าวทุกคน พูดเลย อะไรเนี่ยเฮ้ยเราไป ให้มันแบบดาว pickaxe เหล็กด้วยว่ะ อยู่กับเขา
จัดการ
เร็ว
ระวังด้วย
เอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เฮ้ยทุกคนทำอะไรเนี่ยเอามาทางนี้ก่อน เฮ้ยมันอยู่กับเขามันเปิดประตูได้ไหมวะ
ไม่กล้าว่ะ เดี๋ยวขอรวบรวมความกล้าก่อนนะทุกคน
เอาเลยไหม
เอา
เอาเลยนี่อุ้ยตายตายตาย
เอา
เฮ้ยจะตายไหมจะตายไหมจะตายไหม มันวิ่งอยู่อ่ะวิ่งอยู่อ่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้วเรียบร้อยวู้ เรียบร้อยดีทุกคน
โอ้โห
เอาอีกไหมเนี่ย
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะมันออกไปแล้วเมื่อกี้
จู่โจมอีกไหม มันทำอะไรวะ
แต่มี
เย้ทุกคนเราชนะทุกคนวู้
เมื่อกี้มีตัวเต็งอ่ะมีนะ
วู้ ดูพวกก่อนได้ไหม ทุกคนจูพูรอบที่สองแล้วเนี่ยมันยังไม่หายเลย
โอเค เราไปความประมาณนั้นแหละ
โอเคและแล้วชัยชนะก็เป็นของเรานะทุกคน พวกเราก็ปลอดภัยดีนะ ยังมีลมหายใจอยู่ยังไม่ตาย เอาล่ะทุกคน EP นี้พวกเราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะ ใน EP เนี้ยพวกเราก็ได้มาผจญภัยกับไอ้เจ้าตัวร้ายนะทุกคนมันชื่อ เจ้าอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่จะขอเรียกมันอีกแล้วกันนะ เพราะว่าเราเรียกมันไม่ค่อยจะถูกนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ได้ปล่อยตัวประกันนะทุกคน เป็นไอ้เจ้าตัวหนูน้อยเนี่ย ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลก่อน ว่ามันทำอะไรได้ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ดูสิมันน่ารักมากเลย มันถือขนมด้วย อุ้ยไม่ใช่ ถือสเต็กนะนั่นน่ะ เราก็ชักจะชอบมันแล้วล่ะสิ และสำหรับวันนี้ พวกเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ